สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง วิธีการตรวจสอบโค้ดไฟเครื่องยนต์ติดค้างของรถ Honda Accord G หก ตัวงูเห่านะครับสำหรับไฟรูปเครื่องยนต์โดยปกติ เมื่อเราบิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on ไฟตัวรูปเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นประมาณ สองถึงสาม วิ แล้วก็จะดับไป อันนี้คือปกติ แต่ถ้าไฟรูปเครื่องยนต์ติดในตอนที่รถสตาร์ทเครื่องอยู่หรือติดค้างอยู่ เราจะต้องทำการตรวจสอบเช็คโค้ดไฟรูปเครื่องยนต์ว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดปกติหรือเปล่านะครับสำหรับตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องติดอยู่ แต่มีไฟรูปเครื่องยนต์ติดค้างอยู่นะครับ เราจะต้องมาทำการเช็คโค้ดโดยวิธีการเอาสายไฟสองเส้นมาต่อกัน และอ่านค่าไฟรูปเครื่องยนต์ตัวนี้กระพริบ โดยที่การกระพริบจะกระพริบทั้งแบบยาวและกระพริบแบบสั้น และเราทำการนับจำนวนครั้งที่กระพริบ โดยถ้ากระพริบยาวๆก็จะนับเป็นหลักสิบ ส่วนการกระพริบสั้นๆก็จะนับเป็นหลักหน่วย และทำการจดค่าเพื่อมาเปรียบเทียบดูกับโค้ดว่าค่าของไฟที่กระพริบขึ้นโค้ดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการตรวจสอบกันนะครับสำหรับขั้นตอนการเช็คโค้ดนะครับ ให้เราทำการตัดตัวสายไฟมา ไม่ต้องยาวมากนะครับ แล้วก็ทำการ ลอกสายไฟหัวท้ายออกนะครับ เพื่อที่เราจะเอาตัว สายไฟตัวนี้ เสียบเข้าไปในตัวปลั๊ก เพื่อทำการ เช็คโค้ดนะครับ ตัวปลั๊กที่เรา จะต้องใช้ จะอยู่ด้านล่าง พวงมาลัย นะครับ ที่ด้านใต้คอนโซลฝั่งคนขับ ให้เราก้มลงไปมองนะครับ เราจะเห็น ตัวปลั๊กอยู่สองตัวนะครับ ปลั๊กตัวหนึ่งจะมีสายไฟสองเส้น ส่วนปลั๊กอีกตัวหนึ่งจะมีสายไฟสามเส้นนะครับ มันจะมีที่เก็บอยู่ ปลั๊กตัวนี้จะไม่ได้ต่อสายไฟไปไหนนะครับ มันจะมีแค่ที่เก็บสายไฟไว้เฉยๆ ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการ ดึงออกมา ได้เลยนะครับ ถอดเอาเฉพาะตัว ปลั๊กที่เป็น สายไฟสองเส้นมานะครับ ให้ใช้ ตัวสายไฟที่เราเตรียมมานะครับ เสียบเข้าไป นะครับ เสียบเข้าไปให้แน่นนะครับ นะครับ หลังจากที่เรา ทำการ เสียบสายไฟ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูว่า มันแน่นเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ให้เรามาดูที่ตัว เรือนไมล์นะครับ ที่ตรงบริเวณเรือนไมล์ นะครับ ให้เราทำการ บิดสวิตช์กุญแจ ไปที่ตำแหน่ง on นะครับ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง และสังเกตดู ตรงที่ ไฟรูปเครื่องยนต์นะครับ ให้ทำการ นับโค้ดการกระพริบของไฟรูปเครื่องยนต์ ไฟรูปเครื่องยนต์จะกระพริบ สองแบบนะครับ ก็คือ จะกระพริบแบบ ยาวๆก่อนนะครับแล้วก็นับว่ากระพริบกี่ครั้ง หลังจากนั้นไฟรูปเครื่องยนต์ก็จะ กระพริบ เป็นแบบสั้นๆ นะครับ เราก็นับว่ากี่ครั้งนะครับ เช่น ตอนแรกไฟรูปเครื่องยนต์กระพริบ สองครั้ง ครั้งที่สองไฟรูปเครื่องยนต์กระพริบเจ็ดครั้ง ก็เราก็จดไว้ว่าเป็นโค้ด ยี่สิบเจ็ดนะครับ จะเป็นหนึ่งโค้ด ถ้ามีกี่โค้ด ไฟก็จะ กระพริบไปเรื่อยๆ เราก็ไล่จดไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งครบ และหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการอ่านค่าดูว่า ตัวเลขสองหลักในแต่ละโค้ดที่เราได้ คือการ error หมายถึงอะไรนะครับเพื่อทำการแก้ไขในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมเสียบสวิตช์กุญแจ ไปที่ตำแหน่ง on นะครับ เปิดสวิตช์ หนึ่ง หนึ่งสองสาม เนี่ยนับอย่างนี้นะครับนับดูหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม นะครับนับอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่งสองสาม นะครับ มันก็จะกระพริบ จะมีกี่โค้ด ไฟก็จะกระพริบ ไปเรื่อยๆนะครับ ตามจำนวนโค้ดนะครับ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่งสองสาม สองสามนะครับ โค้ดที่ออกมานะครับ นี่คือการ เช็คตัว กระพริบ ของไฟรูปเครื่องยนต์ นะครับ ในขั้นตอนเดียวกัน เมื่อเราเปิดสวิตช์ เราก็สามารถ เช็คโค้ด ABS ได้นะครับ การกระพริบของไฟ ABS ก็จะกระพริบ เหมือนไฟรูปเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ให้ทำการนับโค้ดเหมือนกัน โค้ดกระพริบสั้นและโค้ดกระพริบยาวเหมือนกันนะครับ และก็จดค่า โดยค่าของตัวไฟรูปเครื่องยนต์ กับค่าของ ABS จะต่างกันนะครับ ก็จดให้ดีว่าค่าตัวไหนเป็นค่าไฟรูปเครื่องยนต์ ตัวไหนเป็นค่าไฟ ABS นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ สี่ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กระพริบสั้นครั้งเดียวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สาม กระพริบสั้นๆสามครั้งนะครับ ไล่เช็คอย่างนี้นะครับ จนกระทั่งเราได้โค้ดที่แน่นอนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการเทียบโค้ดดูว่าโค้ดที่ได้หมายถึงตัวไหนนะครับ นี่ก็คือการเช็คโค้ดไฟรูปเครื่องยนต์ และโค้ดไฟ ABS สำหรับ Honda Accord G หก ตัวงูเห่านะครับ ขั้นตอนเสร็จสิ้นก็คือเราสามารถบิดสวิตช์กุญแจ แล้วก็ถอดสวิตช์กุญแจ และทำการถอดสายไฟที่เราเสียบไว้ออก เก็บปลั๊กไฟไว้ที่เดิม แค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ